ไม่กัด มาแล้ว โดนครับ ดึงลากไปเลยครับ ดึงลากไปเลยครับตอนนี้ พอดึงกระตุกกับผมควันเลยครับ อยู่ดีเปล่าไม่รู้เนี่ย กัดหญ้าอีก มาแล้ว ดึงลากผม <laughs> วัดเลยครับ เต็มแรกมาแล้วครับจานนี้ครับ หมายในคลองใหญ่ๆมันน้ำเยอะฝนตกแล้วเมื่อวาน ฝนตกหนักเลยอะเมื่อวาน เลยมาตกลงแถวคลองหลอดเนี่ยก็น้ำเยอะเหมือนกันครับแต่น้ำมันนิ่งครับ มาแล้วแต้มแรกครับ ใส่ประมาณ ขีดกว่าๆกับสองขีดไปครับตอนนี้ หมายคลองหลอดเล็กๆครับ มีช่องให้ตีบ้างอยู่ครับ ไปครับติดตามชมผลงานต่อครับ อืมไม่ตามมา หายเลย สวยหน่อยตัวนี้ครับตามมาเมื่อกี้ แต้มที่สองแล้ว ใส่สวยเลยครับตัวนี้ เต็มปากเลย ตัวเนี้ยตามมาเทียบพอดี กบมันไปติดหญ้าได้ก่อนนะผมเลยรีบเอาขึ้นดีที่มันดีที่ มันหลุดให้นั่นหมายแตกไปแล้ว โอ้ย ดิ้นดีจริงๆแบบแต่ สวยนะครับ สามขีดได้ครับ เต็มที่สองมาแล้วครับวันนี้ครับ เป็นกองหลอดเล็กๆครับ วันนี้ผมเดินเข้ามาได้ตรงนี้มันเขาสวนยูคาเขาเขา เขาตัดหญ้าครับเตียน เลยเข้าฝั่งนี้ฝั่งโน้นจริงปกติตีไม่ได้ครับมัน มันจะราบข้างทางหมดเลยครับอยู่ เต็มเลยเลยเข้ามาทางนี้ มันมีทางข้ามมาข้ามข้ามเข้ามาครับ ดันน้ำมาที่แรกแล้วพอดีเหยื่อมันไปติดหญ้าไว้ก่อนนะ ดีที่มัน หลุดออกให้ได้ครับ แล้วตีย้ำอีกไม้ครับเอาเลยกัดใกล้ๆตะลิ่งเนี่ยนะไปดูกล้องจะเห็นก็ ไปครับติดตามชมมานานต่อครับ หน้าน้องก็กัดลูกปลาครับเสีย แต้มที่สามมาแล้วครับ พุ่งออกจากในป่าแล้ว อยู่ก็ อยู่ครับ โอ้หลุดพอดีครับ แต้มที่สามมาแล้ว น้ำใหม่กัดดีเลยครับน้ำฝนตกเมื่อคืน น้ำมันมาเยอะครับ ได้สวยครับ สองขีดได้ครับ แต้มที่สามแล้ววันนี้ มาแล้ววันนี้ ไปครับติดตามชมผลงานต่อครับ อืม เกี่ยวไม้ไม่ กัดแล้ว อืม กัดแล้ว อุ้ยลอยเลยครับ อยู่เปล่าไม่รู้ วัดลอยเลย น่าจะหลุดเลยนะ อ๋อยังอยู่ครับยังอยู่ ใจสวยด้วยครับ โอ้ สวยเลยครับตัวนี้ วัดลอยเลยครับ คายไส้เดือนออกมาเลยเนี่ย กินไส้เดือน ไส้เดือนยังติดปากอยู่เลยนะ เนี่ย ไส้เดือนมาจากไหนไม่รู้เนี่ย สวยงามครับครึ่งโลได้ตัวนี้ ท้องท้องโย้ยเลย ท้องอ่ะอ้วนมากเลย กินอะไรมาไม่รู้ ไส้เดือนออกจากปาก ไส้เดือนน่าจะน้ำท่วมครับน้ำเยอะวันนี้ น้ำท่วมตลิ่งอ่ะ ขึ้นมาเยอะน้ำ เต็มที่สี่มาแล้ว น่าจะครึ่งโลได้ครับตอนนี้ ก็ไปเต็มบาทแล้วเดี๋ยวที่กัดเม่นยางแคะครับผม ท้องโย้ยเลย กินอะไรไปไม่รู้ ตีไปสองสามไม้เองครับ แป๊บแต่ติดตามชมผลงานต่อครับ ครับมาสุดคลองพอดีครับผมแค่ตรงนี้วันนี้ หมายนี้ครับก็ลอก ได้ ลอกข้าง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 ทางครับฝั่งนู้นก็ด้วยครับ แต่ก็ลอกเป็นช่วงช่วงครับไม่ไม่ตลอดครับ พอได้ตีได้อยู่ครับ กัดแต่ว่ากัดดีแล้วเนี่ยพอดีน้ำมันเยอะด้วยครับน้ำมันล้นอ่ะปลาอยู่ตามริมตลิ่งครับ น้ำมันท่วมหญ้าครับ เลย ได้สี่แต้มครับวันนี้ นะสุดแค่ตรงนี้ครับวันนี้ เดี๋ยวไปดูผลงานครับ ครับ ได้สี่แต้มวันนี้ครับ สวยๆสองแต้มเล็กๆสองตัว ไซส์ไล่เลี่ยนะขีดสองขีดสามขีดแล้วก็ประมาณตัวนี้ประมาณครึ่งโลได้ครับห้าขีด ครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้น้าศักดิ์ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ